กล้าที่จะเล่น กล้าที่จะฝัน กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย พร้อมสนับสนุนความฝันกีฬาไทย
ร่วมส่งเสริมกีฬาไทยไปกับกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ
สวัสดีค่ะ รายการตัวจี๊ดปรี๊ดข่าวมาแล้ววาสนานาน่วมค่ะ
ยาดาสิริเดชค่ะ
อ่ะตื่นเต้นตื่นเต้น
เรา เรารวบตึง
ทำไมฮะ
จิกข่าวจี๊ดกับคันปากจี๊ดเอามาอยู่ด้วยกันแล้วตอนนี้
สัปดาห์หนึ่ง เพราะว่าเราจะมีแต่เรื่องจิกนะเดี๋ยวนี้เลยไม่ค่อยมีเรื่องคันเท่าไหร่เพราะว่าประเด็นทางการเมืองมันร้อนแรงนะคะก็เลยต้องพูดแต่เรื่องของการเมืองในมุมหนักๆนะคะไม่ได้พูดในมุมเบาๆเท่าไหร่อ่านะแต่ว่าแน่นอนตอนนี้ก็พี่พี่ว่านับหนึ่งอย่างเป็นทางการนะเพราะว่าสมัครกันเรียบร้อยครบไปแล้วนะตั้งแต่สามสี่
ใช่ อืม ค่ะ ได้เบอร์กันเรียบร้อย
ใช่โอ้โหเบอร์นี้ต้องบอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยมากับดวงจริงไม่รู้มากับดวงดีหรือมากับดวงไม่ดีแต่น่าจะมากับดวงดีเพราะว่าแหมมันเป็นเลข
มากับดวงยึดอำนาจ
มันเป็นเลขประจำตัวเลขโฉลกเลขเรียกว่าอะไร lucky number หรืออะไรเนี่ยสองหนึ่งกับสองสองหนึ่งอันนี้ได้สองสองเบิ้ลมาเลยยี่สิบสองพฤษภา
มันเบิ้ลตอกย้ำอ่ะ
ใช่แต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าอะไรป่ะคนที่เป็น เอฟ ซี ลุงตู่เนี่ยเขาก็เป็นประเภทที่ชอบการรัฐประหารอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่น่าจะมีผลแต่เพียงแต่กลายเป็นทำให้ฝ่ายตรงข้ามเอามาเขาเรียกว่าอะไรนะกระแนะกระแหนเหน็บแนมแซะนั่นแหละนะคะ
อืม
อ่าแต่แน่นอนวันนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องเบอร์เนี่ยนะเบอร์สองสองเบอร์สามเจ็ดเบอร์เจ็ดเบอร์
เบอร์สองเก้า
ยี่สิบหกเบอร์สองเก้าเออเบอร์สามหนึ่ง
อืม อืม
เชื่อได้ว่าตอนนี้ทุกคนจำได้หมดแล้วโดยเฉพาะพรรคที่ตัวเองตั้งใจจะเลือกว่าเบอร์อะไร
ใช่ ก็รอดูกันตั้งแต่แรกแล้ว เออ
ใช่นะแต่ว่าอ่ะหนึ่งเรื่องของเบอร์สองเรื่องของภาพที่เราเห็นภาพสำคัญในทางการเมืองในห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีอยู่สองภาพภาพแรกคือภาพลุงตู่กับลุงป้อมหนุ่งหนิงหนุ่งหนิงกัน
กันหนุงกระหนิงแบ่งน้ำกันกิน
ในเขาเรียกอาคารอะไรกีฬาเวทเหรอ
แบ่งน้ำกันกิน
เออเอาน้ำให้กันกินอันนี้ส่วนหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะมาพูดว่าเอ๊ะมันมีอะไรนะมันมองอะไรได้บ้างกับภาพที่สองคือภาพของคุณอนุทินกอดกับคุณเฉลิมชัยอ่าพรรคประชาธิปัตย์นะคะแล้วก็คุณศักดิ์สยามด้วยนะคะในวันเกิดพรรคของทั้งสองพรรคแหละที่ตรงกันเนี่ยมันจะสะท้อนถึงเรื่องของการจับขั้วหรือเปล่าด้วยนะคะแล้วก็แน่นอนนะคะบรรยากาศในยาดาไปอยู่ที่อาคารกีฬาเวทที่สนามชัยญี่ปุ่น
อืม อยู่ทั้งสองวันเลย
ทั้งที่อาคารไอราวัตด้วย
ใช
นะแล้วก็ทั้งสองวันเลยโอ้โห
่
เรียกว่าอะไรอ่ะ
เรียกว่าร้อนผุดผุด
ร้อนตับแลบ <laughs>
เริ่มตั้งแต่ขึ้นกระบะ
ใช
ตามเกาะลุงตู่วันแรกเลยในการรับสมัคร
่ อ่างั้นเริ่ม งั้นเริ่มจากเอาภาพก่อนแล้วกันเอาภาพลุงตู่ลุงป้อมก่อน
เออ อ่ะ
อ่ะ
ลุงตู่ก่อนนะต้องให้เกียรติคนที่รักษาการนายกก่อนนะคะ
อ่ะ นายก อ่า
อ่ะลุงตู่วันแรกเลยไปเขาเรียกว่าพาขุนพลกทมเนี่ย
อืม
ไปเขาเรียกว่าพาสมวลหมู่มวลผู้สมัคร
ผู้สมัคร สามสิบสามเขต
พื้นที่กทมทั้งหมดเลยสามสามเขตไปสมัครกับกกต คือก่อนจะไปเนี่ยก็มีการแบบเหมือนกับอะไรนะเขาเรียกว่า พูดถึงจุดยืนของพรรคแหละว่าอย่างนั้นนี่คือเขาเรียกว่า โหมโรงเขา
อ่าปลุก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 ใจ
คือแบบให้กำลังใจปลุกใจเอออะไรประมาณเนี้ยแบบเหมือนทหารจะออกศึกอ่ะ
เออเออ
ก็แม่ทัพก็ต้องขึ้นบอกก่อนอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นอ่ะ
แต่
ลุงตู่ก็เป็นแม่ทัพนะแคนดิเดตพรรครวมไทยสร้างชาตินายก
แต่ แต่ แต่แม่ทัพเนี่ยสะดุดก่อนเลย
แม่ทัพกล่าวเสร็จเท่านั้นแหละก้าวขาจะไปขึ้นรถสะดุด
ก็สะดุดเลยโอ้โห
มันเป็นเทคนิคหรือมันเป็นเอกลักษณ์หรือต้องการให้คนจดจำ
มันแปลกนะเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะถอดรหัสการสะดุดของพลเอกประยุทธ์ด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเป็นเรื่องของดวงเป็นเรื่องของขาเจ็บหรือว่าเป็นเรื่องของของของลุงแบบเขาเรียกว่าอะไรนะสะเพร่าหรือเขาเรียกว่าอะไรนะคนที่แบบ
เออ เราว่าเป็นเรื่องของสุขภาพ
ใช่คืออาจจะเป็นเพราะว่าขาเจ็บเลยยกขาได้ไม่เยอะหรือเปล่า
เป็นเรื่องเอ้ยที่มือเจ็บนะขาไม่ได้เจ็บนะ
ไม่แต่วันนั้นจำได้ไหมตอนที่เดินลงมายังเกาะไหล่พี่จอร์จเลยแล้วพอวันสมัครก็เกาะไหล่คุณพีรพันธ์
คือ คือเอางี้แกน่ะนะ พอหลังจากที่สะดุดตอนเช้า
เออ
ก่อนจะขึ้นรถแห่ ก็ไปสะดุดที่พักอีก
ใช่
ตอนเย็นที่เข้าไปจัดปาร์ตี้ลิสต์ไปสะดุดที่พักอีก
สะดุดที่พักคราวนี้เนี่ยโทษยาดา
โทษยาดาไม่เท่าไหร่วันที่สองก็สะดุดไปสมัคร
เออใช่
ไปจับเบอร์ก็ที่บันไดเลื่อนก็โทษยาดา
เออ
แกก็สะดุดอีกเหมือนกันเรื่องของเรื่องก็คือว่า
อืม
อ่าน่าจะเป็นเรื่องของขาเข่า ซึ่งอายุเยอะแล้วนะมันก็มีสุขภาพมันก็
อืม เออออดออดแอดแอดเจ็บ
ล่อยหลอไปตามปกติเออคราวนี้เข่าเนี่ยเหมือนกับท่านนายกเนี่ยเป็นคนที่เดินเนี่ยชอบลากเดินหน่อยๆไม่ได้ไม่ได้เวลาแบบยืนอยู่กับที่แล้วพอเวลาจะยกขาเนี่ยเหมือนกับยกไม่พ้นน่ะ
เจ็บ มันเริ่มลุง
มันเป็นลักษณะของคนแก่
ไม่ลุงตู่เริ่มจะคล้ายๆลุงป้อมแล้วนะ
ตอนแรกๆจำได้ไหมลุงป้อมตอนแรกๆมาก็แข็งแรงไปไปปีสองปี
ใช่ เริ่มยกขาไม่ขึ้น
เนี่ยนับถอยหลังเข้าวัยลุงป้อม
จะ เดินเดินเรียกขาไม่แต่พลเอกประยุทธ์ดูแข็งแรงกว่าพลเอกประวิตรแต่ว่าอาจจะเรียกว่าก็คือขาเจ็บแต่เพียงแต่จะไม่จะไม่เยอะอย่างพลเอกประวิตรอ่ะ
เข่าคือไม่ได้ถึงกับเจ็บแต่ด้วยความที่ว่าไงล่ะ
เออ อาจจะมันอาจจะขัดขัด
เวลายืนอยู่กับที่หรือนั่งอยู่กับที่เวลาจะลุกจะอะไรก้าวแรกอ่ะเหมือนเด็กอ่ะเด็กกำลังตั้งไข่ก้าวแรกมันก็จะโซซัสโซเซสเปสเป๋หน่อย
เออ <laughs> เออเออเออ
นี่คนแก่เขาก็บอกว่ามันจะย้อนกลับไปสู่วัยเด็กไง
ใช่เพราะ
ก้าวแรกของการเดินเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแต่พอเดินได้ปุ๊บตอนนี้ก็เดินเลย
ใช่เพราะว่าถ้าเราดูจากภาพของพลเอกประยุทธ์นะในทำเนียบเราเคยเห็นแล้วว่าเกาะเกาะไหล่พี่ยอพี่ยอซึ่งเป็นเขาเรียกว่าตำแหน่งแกอะไรนะ
เออ อ่ากองพิธีการมือหนึ่งกองพิธีการเออดูแลทุกอย่าง
ผู้ผู้ดูแลนายกอ่า ตอนนั้นเราก็สังเกตแล้วเอ๊ะทำไมนายกเดิน ต้องจับแล้วก็เดินขาเลี่ยๆก็คือเหมือนไม่ยกขาสูง
ขายกสูงมากไม่ได
อ่ะแต่วันที่ไปสมัครวันที่สองคือปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยเดินเกาะไหล่คุณพีรพันธ์ทุกภาพมันมีช่วงขึ้นเนินนะ
้ ใช่ใช่มันมีคือแบบว่าถ้าเป็น
เออ
step หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นายกจะสะดุดไม่คือเล็งไว้เลยว่าสะดุดแน่สะดุดแน่แล้วก็สะดุดจริงๆ
เออ
บันไดเลื่อนเลื่อนจนจะสุดทางแล้วยาดาบอกให้ท่านนายกทำท่าทำท่าให้ดูหน่อยวาย
วายทูเค
ทู เค สัญลักษณ์ที่ท่านนายกจะใช้เป็นเบอร์ยี่สิบสองที่จับได้ไงแกก็ทำท่าโชว์โดยที่แกก็รู้ว่าข้างหน้ามันคือบันไดเลื่อนมันต้องหยุดคือตัวเองต้องกล้า
มัวแต่มองกล้องไง
มัวแต่มองก็ หัวเข้ามามาเธอจะทำให้ฉันสะดุดไม่ใช่อ่ะเออ
นั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าอ่าเรื่องของขาด้วยนะแล้วก็ช่วงหลังจำได้ไหมตอนนั้นที่สะดุดตอนเป็นนายกอ่ะขึ้นเวทีอ่ะ
โอ้นั้นโคมใหญ่เลย
มัก แล้วมักจะสะดุดตอนขึ้นเวทีแล้วตอนสำคัญทุกทีเลย
ตอนขึ้นตอนลงตอนแบบกำลัง
เออ ขึ้นโพเดียมก็เคยสะดุดจำได้ไหมไอ้ลงโพเดียมเสร็จเราจะเดินหน้าไปด้วยกันพอก้าวปุ๊บสะดุดเลย
ใช่ เออแกคือแบบว่าถ้าเป็นมี step หรือมีเลื่อนเลื่อนเนี่ยท่านนายกจะพลาดทุกครั้งเรียกว่าเกือบทุกครั้งเลย
เออแต่นายกเขาออกตัวนะว่าฉันหนึ่งฉันไม่ค่อยมองพื้นสองฉันใจร้อนใจร้อนไงมัวแต่คิดเรื่องอื่นใจมัวแต่คิดเรื่องอื่นก็เลยไม่ได้
อ่ะ
concentrate เรื่องขาเท่าไหร่เออหรือ
นั่นแหละก็ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าหลังการเลือกตั้งคราวนี้นายกจะสะดุดหรือเปล่านะ
หรือหรือว่าไปแกล้งพลเอกประวิตรไปเยอะไปแกล้งไปแซวไปอะไรเยอะเลยเลยเจ็บขาเลยแต่
อ่ะ กลับมากลับมาตรงนั้นอีกนิดนึงขึ้นรถกระบะขึ้นรถรถหกล้อหาเสียง
แต่ เออ เออรถแห่
เรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ของพลเอกประยุทธ์เลยก็ก็ว่าได้ในเรื่องของการมาเส้นทางการเมืองอย่างเต็มตัวแม้จะเต็มตัวแบบอยู่ขอบขอบสนาม
เออเออ
ไม่ลงสนามเต็มที่ก็ตามเพราะว่าไม่ได้ลง
อ่ะ
อ่าปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่ง
อืม
ไม่ได้ลงชิงสสอะไรใดๆเป็นแค่แคนดิเดตพลเอกประยุทธ์เนี่ยอยู่บนบนรถเนี่ยนะ
อืม
ก็ยังมีอาการแบบเคอะเขิน
อ๋อครั้งแรกอ่ะแหม
เคอะเขินไงจะโบกไม้จะโบกมือจะอะไรคือแบบว่า คือแบบว่ายังเขินเขินขวยเขินอยู่
เพราะว่าอะไรที่มันเป็นแบบนักการเมืองแบบเต็มๆอ่ะก็ครั้งแรกด้วยก็อาจจะแบบมันเขินๆอ่ะเพราะว่ามัน
ขวยเขิน
เพราะว่าถ้าดูจากภาพดูจากคลิปของพรรครวมไทยสร้างชาติมีบางช่วงที่นายกไม่ยืนอยู่ตรงนั้นนะเหมือนอาจจะหันมากินน้ำหรือว่ายังไงไม่รู้คือมีบางภาพที่มีคุณพีรพันธ์กับคุณขิงแต่ไม่มีนายกอยู่ข้างๆ
อืม อืม อืม
เอออยู่ตรงกลาง
ก็คือแบบ เอาจริงๆแล้วนะนายกเนี่ยรวมทั้งคุณวีรพันธ์เลยหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติจะทำอะไรก็ตามเนี่ยมันมีพิธีรีตองมันมีขั้นมีตอนมัน
โดยเฉพาะการแต่งกาย
มันมีระบบระเบียบดูการแต่งกายวันที่สองที่พาไปสมัครไปไอไปจับเบอร์ปาร์ตี้ลิสต์ดิโอ
อ่ะ อ่ะอ่ะพูดเรื่องขอ้งการแต่งกายก่อนวันแรกเนี่ยวันแรกอ่ะทุกคนใส่เสื้อพรรคแต่ข้างในใส่เสื้อยืดสีน้ำเงินแต่
ย ก็เป็นเสื้อพรรค
แต่ไม่มีโลโก้พรรคข้างในเพราะว่าอะไรเพราะว่าพอพอสมัครเสร็จเนี่ยพลเอกประยุทธ์พาไปศาลหลักเมืองไปวัดพระแก้วถอด้เสื้อพรรคออกแล้วใส่เสื้อสีน้ำเงินที่ไม่มีโลโก้พรรคแทนเหมือนกับพลเอกประยุทธ์จะต้องการสื่อว่าแหมเข้าไปเขตพระบรมมหาราชวังมันใส่
อืม ไปไหว แต่คนอื่นมีโลโก้หมด
เออแต่ว่ามันใส่เสื้อมันใส่เสื้อ เสื้อนักการเมืองมันดูยังไงมะก็คือทุกคนใส่เสื้อสีน้ำเงินหมดแต่ถอดเสื้อพรรค
ก็คุณไปไหว้ในฐานะพานักการเมืองไปพาสสกทมไปไหวว้
ใช่ คิดทำไมคิดเยอะทำไมคิดเยอะ
ทุกพรรคเขาก็เข้าไปในวันนั้นเขาเอาฤกษ์เอาชัยกันทั้งนั้น
ใช่ แต่ทำไมพลเอกประยุทธ์ต้องคิดเยอะอันนี้มันก็เลยไปโยงไงว่าอ๋อมิน่าแล้วทำไมพลเอกประยุทธ์ไม่อยากเป็นนักการเมืองเต็มตัวทั้งๆที่เป็นนะนะก็คือหวังผลว่าอ่ะเดี๋ยวพอลงจากตรงนี้แล้วจะต้องมีตำแหน่งอื่นรองรับที่ไม่เกี่ยวกับการเมืองหรือเปล่า
อืม อันนั้นไม่เท่าไหร่ไอ้วันที่สองที่ไปสิโอ้โห
เออ วันที่สองนี่ ใส่สูทเลย
นี่จะบอกให้ลุงป้อมมานะ
ยังไง เออ
เสี่ยหนูมาหรือใครมาพรรคอะไรก็ตามประชาธิปัตย์เขามาในเสื้อพรรคแจ็คเก็ตพรรคหรือเสื้อยืดพรรคเสื้ออะไรที่เป็นสัญลักษณ์ของพรรคการเมืองนั้นๆมากันแบบว่าเป็นพรรคการเมืองเพื่อที่จะมาวันนี้คือวันจับเบอร์ปาร์ตี้ลิสต์เลยนะ
ใช่ เออ อ่าใช่ เออเออ
แล้วก็เอาผู้สมัครรายชื่อปาร์ตี้ลิสต์มาส่งให้กับกกต.ทุกคนมาแบบพรรคพลเอกประยุทธ์กับพีรพันธ์พรรครวมไทยสร้างชาติมาแบบเจ้าพ่อติงลี่
แค่สองคนเท่านั้นแหละที่แต่งใส่สูทแบบนี้
เจ้าพ่อติงลี่เดินมาแบบโอ้โหย
แล้วสังเกตป่ะสูทสีโทนเดียวยังกับผ้าพับเดียวกันเลย
เขาเตรียมพร้อมที่จะเป็นฝ่ายบริหารไงพี่
ใช่แสดงว่าเขาต้องตัดสูทผ้าพับเดียวกันร้านเดียวกัน
อันนี้เราไม่รู้
เอออันนี้สันนิษฐานไง
แต่ที่เรารู้คือ
เพราะว่า ฮะรู้คือ
คุณ คุณจะหล่ออะไรขนาดนั้นมาเหรอ
ใช่คือเราดูเด็อ่ะใส่สูทดูเด็สีผ้าคนเราอ่ะถ้าเราตัดจากคนละร้านซื้อผ้ามันจะต้องโทนสีมันจะต้องต่างกันบ้างอ่ะแต่นี่สีเหมือนกันเป๊ะตัด cutting เหมือนกันเลย
ยาดามองว่าเออมันเป็น มันเป็นอะไรที่
เนียบไง
พิกลน่ะ
คือเนียบอ่ะเราเข้าใจว่าคุณเราก็เคยสัมภาษณ์คุณพีรพันธ์ว่าคือเป็นเขาเรียกว่าเป็นกรรมพันธุ์ตั้งแต่พ่อคือแต่งตัวเป๊ะเดินทะเลยังต้องใส่รองเท้าคัชชู
เอา เอางี้ เข้าไปดูเลยนะเข้าไปดูในวันที่รับสมัครปาร์ตี้ลิสต์
ทำไม เออ
ให้ไปดูในลานของกกต.เลยที่ให้สสให้ผู้สมัครตัวแทนผู้สมัครที่จะไปจับเบอร์ไปนั่งอ่ะมีใครเขาใส่สูทบ้าง
เออ ไม่มีมีแค่สองคน
กกต. เขาใส่ชุดข้าราชการกกต.
ใช่
เออ
ก็มีแค่สองคนด้วย
ก็มีแค่สองคนนั่นน่ะใส่สูท
เพราะว่าขนาดน้องขิงอะน้องขิงก็ใส่เสื้อพักเออ
คือมันไม่มีใครอ่ะมันมีแค่สองคนนั่นน่ะ
ใช่แล้วแต่งตัวเหมือนกันเป๊ะตั้งแต่หัวจรดเท้าห้อยบัตรเหมือนกันมาติดบัตรเหมือนกันแล้วก็เดินพร้อมกันเลยโอ้โห
คือเอางี้กันแล้วคุณจะแต่งตัวมาในรูปแบบที่แตกต่างกว่าใครเขาสุดท้ายแล้วบัตรกกต.มันก็เหมือนกันแหละกระดาษ แล้วก็ห้อยในพลาสติก
เออ ใช่แต่แต่อย่าลืมว่าเราจะเห็นถึงความพยายามของพรรครวมไทยสร้างชาติที่จะชูสองแคนดิเดตนายกคือลุงตู่กับคุณตุ๋ยพีรพันธ์เนี่ย
เหมือนกันทุกคน อ่า
ให้เป็นแบบโอ้ย
เขาอาจจะให้เห็นความแตกต่างเดินมาก็สีขาวลุมล้อม
เออให้โดดเด่นโดดเด่นโดดเด่นแล้วก็ความแบบเขาเรียกว่าอะไรนะสนิทสนมเป็นหนึ่งทายาทกันเห็นไหมเดินเกาะไหลคือไอ้ขาอาจจะไม่เจ็บเท่าไหร่แต่ดูว่าเฮ้ยตุ๋ยพีรพันธ์เนี่ยคือ
เด่นเด่น
ทายาทคือที่พึ่งคือ
อันนี้คือแคนดิเดตคนที่สอง
เออคนที่สองถ้าพลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายกต่อแล้วไปต่อได้แค่สองปีอะนะอีกสองปีจะให้พีรพันธ์อันนี้อันนี้ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนะเพราะว่าพรรคเดียวกันไงเพราะฉะนั้นจะเห็นไหมวันนั้นเนี่ยที่มีนักข่าวถามว่าเอ๊ะนายกประกาศให้คุณพีรพันธ์เป็นเบอร์สองเนี่ยเป็นทายาทเนี่ยงี้แสดงว่าไอ้สูตรที่เคยคุยกันนายกคนละครึ่งตู่หนูตู่ป้อมเนี่ยไม่มีแล้วใช่ไหมนายกถึงบอกว่าให้ไปอ่านรัฐธรรมนูญนั่นหมายถึงว่าถ้าในพรรคจริงๆมันต้องในพรรคเดียวกันไงใช่ไหมแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยมันอาจจะคนละพรรคก็ได้อ่า
คนละพรรคก็ได้มันขึ้นอยู่กับเสียงสสในสภาและสวในเวลานั้นว่าจะโหวตให้ใครเป็นนายกรัฐมนตร
ใช่มัน ในเวลานั้นใช่เออ ใช่ก็ตีอนนั้นเขาอาจจะมีการขยับอ่าพรรคร่วมหรือขยับอะไรเออ
ขยับพรรคร่วมคือเพิ่มพรรคร่วมได้อะไรอย่างนี้
ใช่ แล้วก็อาจจะชูนายกคนใหม่ก็อาจจะเป็นถ้าเป็นลุงป้อมหรือเป็นคุณอนุทินก็ได้นะมันไม่ได้ถึงขั้นปิดประตูแต่ที่พลเอกประยุทธ์พูดเนี่ยคือเอาแค่ตามรัฐธรรมนูญแต่ก็ดูคุณพีรพันธ์มีความหวังนะจะเห็นได้ไหมว่าเพจของคุณพีรพันธ์เนี่ยนอกจากเพจพีรพันธ์เพจ
อืม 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 เพจชื่ออะไรเพจชื่ออะไรไข่ฟง
ใครมีใครใครฟงสยามใครฟงสยามเนี่ยเป็นฉายาเพราะว่าคุณพีรพันธ์เนี่ยเป็นเคยเป็นรัฐมนตรียุติธรรมและเป็นนักกฎหมายเขาบอกว่า
คือเป็นผู้พิพากษา
ศาลศาลไคฟงงามีความยุติธรรมเขาก็เลยเอาอันนี้มาตั้งเป็นฉายามีสองเพจเพจไคฟงสยามกับเพจคุณพีรพันธ์ซึ่งจะเห็นได้ว่าจะเริ่มมี
อาศาลไคฟ ง
action เยอะโอ้ยทำงานดึกลงภาพกลับบ้านตีสองตีสามตีหนึ่งตีสองใช่ไหมแล้วก็มีภาพกิจกรรมอะไรของคุณพีรพันธ์เหมือนกำลังจะชูคุณพีรพันธ์น่ะ
อืมอืมอืม ไม่ยักก็มีภาพออกกำลังกายตีห้าวิ่งหกโมงเช้าไม่มีกินก๋วยเตี๋ยวหกโมงจะกินโจ๊กหกโมงเช้ากินปลาต้องโกไม่มี
ให้เป็นนายก ไม่มีไม่มีอ่านั่นแหละก็คือเหมือนกับว่าพลเอกประยุทธ์ก็
เออ
วางคุณพีรพันธ์ไว้เป็นเหมือนมันก็ต้องตามมารยาทมันก็ต้องอย่างนั้นแหละแต่ในสภาพความเป็นจริงเนี่ยพลเอกประยุทธ์ถึงเวลาสวเขาอาจจะแก้รัฐธรรมนูญเอาแปดปีออกก็ได้
อย่าทำอย่างนั้นเลยมันก็ถ้า
เอ อ ให้ให้พลเอกประยุทธ์ได้พักบ้างเถอะ
เออแฟนคลับเขาก็ห่วงเหมือนกัน
อืม เออให้เขาพักบ้าง
เอออ่ะมาดูที่เลขต่อ
อ่ะมา อ่ะเลขกลับมาที่เลข
ที่พี่เล็กจะพูดตัวเลข
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองที่พลเอกประยุทธ์แม้ว่าอ่ะมีโอกาสได้ขึ้นไป ล้วงเขาเรียกว่า
ด้วย คุณพีรพันธ์ล้วง
ล้วงในวงล้อเองน่ะแต่ก็ไม่ไปก็คือให้พีรพันธ์ขึ้นไป
เออ หัวหน้าพรรค
ด้วยความที่พลเอกประยุทธ์อาจจะแบบแม่งเดี๋ยวดีไม่ดีก็จะกูจะกูจะโดนตาหน้าหรือเปล่าอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเออ
อ่า เออ แล้วโดยเป็นหัวหน้าพรรคด้วยนะคุณพีร่พันธ์
แต เคมีเขาตรงกัน
เออ
เคมีเขาบุพเพอาละวาดกันจริงๆสัมผัส
เขาไม่ได้มีรีโมทใช่ไหม
เขาไม่มีรีโมทคือเราก็เห็นว่าทุกอย่างโปร่งใสวันนั้น
ไม่ไม่ ใช่เออ
คือคุณพีรพันธ์เนี่ยโอ้โหมันมีตั้งกี่เลขตัวเองได้อันดับห้าในการขึ้นไปล้วงด้วยซ้ำ
อ่า
ถือว่ายังมี
มีเลขเลขตัวเดียวเยอะแยะ
ลูกบอล ยังมีลูกบอลอยู่ตั้งเยอะตั้งแยะที่จะให้จับ
ที่เป็นเลขตัวเดียวอ่ะ
ด้านไปจับเอาเลขยี่สิบสองขึ้นมา
โอ้แต่ก็เลขดีนะ
มันเป็นเลขที่พลเอกประยุทธ์ไอ้ยา
แกเสี่ยงดวงแบบว่าคือต้องบอกว่าได้เลขนี้มันดวงเลยนะ
ยี่ สิบสอง ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรมาคิดตรงที่พลเอกประยุทธ์พอได้เลขปุ๊บปวดท้องฉี่
เออ อ๋อ
เดินออกจากห้อง
เจอ
วงล้อห้องห้องกกตที่รับสมัคร
เจอใครนะคุณ
ก็จะไปเข้าห้องน้ำเจอคุณแซ
คุณแซนหลานคุณยิ่งลักษณ์ทักษิณเหรอ
น ใช่หลานคุณยิ่งลักษณ์และคุณทักษิณนั่งอยู่ใกล้ๆกับทางเข้าห้องน้ำ
เออ ใช่ อ่า อ่า
พอดีนักข่าวไปถามนายกเรื่อง ยี่สิบสอง ก็ให้ท่านนายกว่าจะทำท่ายังไงหาเสียง
อ่า
นายกก็พยายามจะทำท่า วาย ทู เค ตามที่สื่อบอกใช้ วาย ทู เค ดีไหม
อ่าอ่า
อาจจะง่ายหน่อยพอดีเลยก็มีเสียงแทรกเข้ามา ตรงกับวันยึดอำนาจยิ่งลักษณ์นายกยิ่งลักษณ์พอดีเลย
พอดี
ยี่สิบสองอ้าว
พฤษภาใช่
อ้าวเลยก็เลยแบบก็เลยนายกก็เลยอาจจะปี๊ดนิดนึงก็เลยมาเป็นที่มาของนายกบอกว่าความสงบในวันนี้ไม่ได้มีการข่าวอะไรนอกจากการใช้ปากกันเอ
<laughs>
อนั่นแหละ
ใช่ซึ่งทันทีที่พี่เห็นจับฉลากได้เบอร์ยี่สิบสองนะปุ๊บก็นี่แหละตัวเลขรัฐประหารก็ลอยมาเลยแล้วก็แล้วมันก็เป็นเลขเลขประจำตัวเลขโปรดเลขชอบเลขของพลเอกประยุทธ์นั่นแหละ
ตัวเลขรัฐประหาร ใช่มันก็มองได้หลายอย่างนะพี่เล็กหนึ่งเป็นเลขรัฐประหาร
อ่ะ
สองเป็นเลขที่ส่งสัญญาณหรือเปล่ากูจะรัฐประหาร อีกครั้งหนึ่งในระบอบ
เอ่อ ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
รัฐประหารในรูปแบบของการที่ส่งสัญญาณกูยึดแน่รอบนี้กูยึดแต่ยึดในตามกฎกติกาที่กที่รัฐธรรมนูญวางไว้
อ่าใช่ ยึดเก้าอี้นายก
เอ
ด้วยกลไกที่มีอยู่
อ เอออ่ะอีกรอบนึงอีกรอบนึงอ่ะ
อ่าสองสองนะ ก็ อ่าคือต้องบอกว่าแม้แม้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะมองว่าเป็นเลขวันรัฐประหารเอาไว้แซะพลเอกประยุทธ์แต่ฝั่งพลเอกประยุทธ์หรือว่าแนวร่วมที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เนี่ยชอบเพราะว่าอะไรป่ะไอการที่มันเป็นตรงตัวเลขรัฐประหารเนี่ยมันไม่ได้มีผลอะไรกับพลเอกประยุทธ์หรอกเพราะว่าคนที่เขารักพลเอกประยุทธ์น่ะ
ยังไงก็ยังคงรัก
ยังไงเขาก็เขาก็ไม่ได้แคร์กับเรื่องการรัฐประหารอยู่แล้วใช่ไหม
ฉะนั้นเนี่ยมันก็บอกได้ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยคุณเหมาะกับเรื่องของการรัฐประหารอย่างเดียวแหละคุณไม่เหมาะกับการที่จะมาอยู่ตรงนี้ไหมอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
<laughs> เออ ใช่ก็อ่ะแล้วแต่ใครจะคิดนะแต่เชื่อได้ว่าตัวพลเอกประยุทธ์เนี่ยค่อนข้างจะพอใจ happy กับเลขนี้เลย
อืม happy แล้วมัน
ทำมือง่ายทำอย่างนี้ก็ได้
แหม อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้
เห็นไหมคุณสุชาติชมกลิ่นอ่ะบอกเลยปีเถาะปีกระต่ายแบบไม่ได้ชูแค่สองนิ้ว victory คืออันนี้มันเป็นตัว V victory ที่แปลว่าชัยชนะเท่านั้นเอาขึ้นมาอย่างนี้ปีนี้ปีกระต่ายไงอ่า
ใช่ไงปีกระต่ายไง
คือสองสองนี่มันได้เต็มไปหมดอ่ะ
คือมันมันมันทำสัญลักษณ์ได้ง่ายไง
ขนาดพลเอกประยุทธ์อ่ะที่เนี่ยอันนี้สองป่ะ
สองป่ะอันนี้สองป่ะ
อันนี้สองป่ะ
อันนี้สองป่ะ
สองป่ะล่ะสองป่ะล่ะ
เออ
เออ
ทำได้หมดเลย
มันเยอะเนอะพอพูดอย่างนี้นึกถึงพลเอกประวิตรจัง
เออ พลเอกประวิตรอุ้ยไม่ธรรมดานะเธอ
ลุงป้อม ตอนที่เดินขึ้นไปเนี่ยโอ้โห
ได้ลำดับที่สามสิบเจ็ดกกตจับมาพรรคพลังประชารัฐจะมีโอกาสได้ขึ้นไปจับบนเวทีจับลูกบอล
สามสิบเจ็ดพรรคพลังประชารัฐ ไปเองเลย
เดินเอ้ยน่ารักมากเลยดูท่าเดิน
เห็นว่านักข่าวทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์
รัฐครับ
ตบมือเลย
บอกเลยว่าลุงป้อมเดินน่ารักมาก
เฮ ไม่เสียงเฮในนั้นเลย
คือใช่แล้วก็คือแบบว่าเหมือนเหมือนทุกคนมองลุงป้อมเป็นอะไร
หน้าห้องอะไกหน้าห้องอะไร
น่ารักน่ารักอ่ะ
หน้าห้องที่เขาไปจับนั่นแหละของกกต
เออ
พอลุงป้อมขึ้นปุ๊บมีเสียงเอ๊ คือแบบเชียร์
แล้วแล้วเดินเร็วด้วยกระดุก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 
เหมือนนกเพนกวินน่ะ
อ่าแต่เดินเร็ว
ลักษณะเหมือนนกเพนกวินน่ะ
ใช่แล้วขึ้น
แล้วมียิ้มด้วยนะเหมือนนางงามนะยิ้ม
เดินขึ้นเวทีไม่ต้องมีคนจับ
ไม่ต้องมีคนจับไปถึงจับเพราะเอาเลขเดิม
มับ ใช่
ที่กกตเขาจับลำดับให้
เพราะว่าอะไรวะพลเอกประวิตรมาบอกว่าตอนแรกผมก็สามเจ็ดนะนี่ยังมาสามเจ็ดเอ็ด
ยังมาสามเจ็ดอีกเออ
แต่จะเห็นว่าหน้าพลเอกประวิตรแต่ใส่หน้าเบาๆแบบคือเหมือนไม่ happy กับเลขนี้อ่ะตอนจับเสร็จแล้วตอนที่ เจ้าหน้าที่เขาอ่านอ่ะแกทำหน้ายิ้มแบบแย่ๆนิดนึงแล้ว
แม่สามเจ็ด
แม่
ก็ลุงก็อยากได้เลขเจ็ดไม่ใช่เหรอ
แต่ ใช่แต่
ก็เลขเจ็ดก็ยังมีอยู
แต่มันพลาด่เลขสามมันตามมาด้วยไงมันตามมาอยู่ข้างหน้าเพราะฉะนั้นพลเอกประวิตรถึงบอกว่าแหมสามกับเจ็ดบวกกันได้สิบเป็นมงคลแล้วที่แล้วที่สำคัญก็คือมันไปตรงกับนโยบายไงเขาก็เลยมีการปรับนโยบายนิดนึง
อืม เป็นสามพัน
สาม สามด่วนไม่ใช่สามด่วนแปดเร่งรัดอะไรเนี่ย
อ่านั่นแหละ
ก็เลยเปลี่ยนเป็นสามด่วนเจ็ดเร่งรัดจะได้หาเสียงง่ายก็เอาข้อเจ็ดกับข้อแปดมารวมกันเหลือเจ็ดอ่าแล้วแต่ให้ทำมือเนี่ยมันจะยากนิดนึงตอนแรกทำสองครั้งสามและเจ็ดเจ็ดทำไง
เออ อืม มันมีนโยบายกองทุนอะไรด้วยสามพันไง
อ๋อใช
อะไรนั่นน่ะก็เลยเป็นสามเจ็ดไป
่ นี่แต่บอกลุงป้อมเลยนะวิธีการทำสามเจ็ดไม่ยากเลย ใช้มือเดียว ดู นี่นะสามใช่ไหมนี่สาม สามเจ็ดนี่ก็คือเจ็ดแต่เพียงแต่ฐานแน่นกว่า ง่าย แต่ไม่ใช่ชูแบบนี้นะสามสามเจ็ดต้องง่ายนะสามสามเจ็ด
ไม่ต้องชูหรอกปากนี่แหละ
เออ
ปากกับป้ายก็พอละ
ไม่เพราะว่าจะเห็นว่า
มันยุ่งยากนัก
พอเห็นไหมพอจับเบอร์ปุ๊บเนี่ยคนแต่ละพรรคเนี่ยจะออกท่าเลยว่าจะยังไง
พยายามหาท่า อาเซียหนูยังอย่างนี้เลย
เจ็ดน่ะง่ายสู้ที่นี่สู้ที่นี่อ่า
สู้สู้สู้คลิปนั้นน่ะสู้ที่นี่ เออนะ
นั่นแหละเอ้ยแต่เห็น
สู้สู้สู้ที่นี่
แต่เห็นในส่วนของน้องการกนิษฐ์เขาย้ายไปอยู่เพื่อไทยแล้วนะเขาก็เขาพรรคเพื่อไทยเขาได้ยี่สิบเก้าใช่ไหมเขาเอาท่า วาย ทู เค มาดัดแปลง
ทำยังไง
แล้วทำข้างล่างสองอันนี้สองแล้วทำข้างล่างให้เป็นเลขเก้าอ่ะ
โอ้
โหโคตรเก่งเลยอ่ะแล้วมันสวยด้วยนะ
ยุ่งยากอ่ะ ว่าไปแล้วสองเก้าเขาก็หาเสียงง่ายอยู่แล้วสองเก้าคนจดจำง่าย
แต่ ใช่ นี่ไงเลขทะเบียนรถกับนายกคนไล่เขาบอกว่าจะไล่นายกคนที่ยี่สิบเก้าออกไปและอีกคนนึงคือมาดามเดีย
เออ
พรรคประชาธิปัตย์เลขอะไรอะไรประชาธิปัตย์เลขยี่สิบหกแต่มาดามเดียเนี่ยเขาได้เลขแปดหรือเปล่าเขาทำเขาทำเลขแปดอ่ะด้วยนิ้วเดียวอ่ะ
อ่า ยิ่งพูดยิ่งปวดหัว
เรื่องตัวเลขใช่ไหม
เรื่องตัวเลขอะปวดหัวมากเลย
โอ้แบบเฮ้ยเขาทำได้ไงเราลองทำแล้วเราทำไม่ได้
ไม่แต่ว่าไปแล้วเนี่ยปีนี้นะมันอยู่ที่ คือนอกจากความสามารถเรื่องนโยบายของพรรคที่เอามาขายกันแล้วเรื่องอะไรตัวตัวผู้สมัครที่เอามานำเสนอกันแล้วเรื่องดวงก็ไม่น้อยนะ
เออ ก็ใช่ไง
เรื่องดวงก็ไม่น้อยอ่ะอย่างพรรคเพื่อไทยอย่างเงี้ยคุณจับได้เลขยี่สิบเก้า
เออ
คุณจับได้ไงอ่ะคุณต้องการมาไล่นายกคนที่ยี่สิบเก้าอ่ะ
เออ มันพอดีเป๊ะเลยนะ
เออมันก็ไม่ต่างกับพลเอกประยุทธ์หรอกสองสองก็คุณรัฐประหารมาวันที่ยี่สิบสองอ่ะ
เออมันเป็นดวง
มันเกิดอะไรมันมันเป็นดวงที่แบบว่าเฮ้ยมันอะไรอ่ะแล้วอย่างพรรคภูมิใจไทยเจ็ด
เออ
มีอะไรที่เอ่ยให้ถึงเลขเจ็ดไหม
เจ็ดอะไรอ่ะ
เจ็ด
ไม่เขามองแค่ว่ามันเป็นพรรคใหญ่ที่ได้เบอร์เดียวพรรคเดียวเลยเพราะว่าพรรคใหญ่ได้เลขสองตัวหมดเลย
ใช่ เอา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 พรรคพรรคลุงป้อมเนี่ยไอ้พรรคลุงตู่นี่แหละ
อืม
ยี่สิบสองจับไปได้ยังไง
ใช่
จับมาให้คนเขาคิดได้
ใช่
ยี่สิบเก้าจับมาได้ยังไงเพื่อไทยจับมาให้เขาคิดได้ว่าเขาจะมาไล่ยี่สิบเก้า
เออ เออ
นายกคนที่ยี่สิบเก้า
แต่แต่ว่าพอจับได้เลขนี้พลเอกประยุทธ์เขายิ่งมั่นใจอยู่เลยนะว่าดวงเขามาแน่เพราะว่าอะไรป่ะฟัง
อ้าว แล้วไม่คิดเหรอว่าเพื่อไทยเขาก็มั่นใจว่าดวงกูไล่ได้แน่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องสู้คือยังไงอะเอาต้องบอกว่าไม่ต้องดูดวงเลยยังไงเพื่อไทยเขาก็ต้องได้ที่หนึ่งอยู่แล้วแต่เพียงแต่เขาจะได้สสมากไอแลนสไลด์สามร้อยกว่าหรือเปล่าไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเป็นสูตรสองคือเขาจะยอมจับมือกับพลเอกประวิตรหรือเปล่า
อืม ไม่ได้ ไม่มีทาง
เอ อหรือว่าจะยอมให้พลเอกประวิตรเป็นนายกหรือเปล่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีปัญหา
ลุง ถ้าถ้าลุงตู่ไปจับมือนะ
ไม่มาถึงพลเอกประวิตร
อ๋อพลเอกประวิตรนึกว่าลุงตู่ขี้กากขึ้นมือแน่เลยรอบนี้
เออ โอ้ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาชัดเจนอยู่แล้วเขาบอกว่าเขาไม่ชอบเขาไม่ชอบคุณทักษิณเพราะนั้นเขาคงไม่จับมือกับเพื่อไทยเขาก็ถึงแยกไงพลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์ก็ถึงแยกกันอย่างที่เราเห็น
เออ อืม อ่ะ ก็เรียกว่าตอนนี้เนี่ยแต่ละพรรคเนี่ยก็ได้เลขที่เอาไปหาเสียงหาอะไรกันแล้วล่ะ
ใช่แต่ว่าคุณคุณผู้ชมต้องต้องจำให้ดีนะแบ่งเขตก็เลขหนึ่งนะเบอร์พรรคก็อีกเลือกหนึ่ง
คือมันมี สองเบอร์
สองใบบัตรสองใบ
เบอร์เขตกับเบอร์พรรคเออบัตรสองใบ
ใช่ก็ ก็เลือกสสนะใบแรกเนี่ยก็คือสสที่เราชอบ
ใช
อ่าที่เขาช่วยเราหรือเป็นที่พึ่งพาได้ก็กาให้เขาไปส่วน
่ แล้วก็เลือกพรรคก็เลือกที่นโยบายเขาดี
ใช่หรือว่าอยากให้ใครเป็นนายกก็เลือกพรรคนั้น
มีความเป็นเอกภาพหรือว่าจะเป็นพรรคจะเลือกแบบพรรคเฉพาะกิจหรือจะเลือกพรรคที่เขาอยู่มานานอ่ะ
เออ
พิจารณากันได้เลยตอนนี้
ใช่นะ
ยาดามีในใจแล้ว
พี่ยังไม่ตัดสินใจแต่ว่า
มีในใจแล้ว
แต่คิดว่าน่าจะ
ไก่เฮี้ยนกระหือรือมากเลยรอบเนี้ยลงลงอะไรนะทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไว้ด้วย
แต่พี่อ่ะตั้งใจไว้เลยว่าสสเขตหนึ่งคนหนึ่งพรรคแล้วก็จะเลือกนายกอีกหนึ่งใบแต่ยังไม่ตัดสินใจว่าจะให้ใครอ่าชื่อเราเดี๋ยวดูก่อนว่าลุงอ่ะลุงตู่พฤติกรรมดีเปล่าถ้าลุงตู่เรื่องมากกับเรานะด่าเรามากเราไม่เลือก <laughs> หรือถ้าลุงป้อมเจอหน้าแล้วด่าเราก็ไม่เลือกเรามีหนึ่งเสียงเราเล่นตัวหรือว่าถ้าใครดีนะหรืออุ้ยมีบางคนบอกว่าอุ้ยพวกที่เคยเอางี้ก่อนนักข่าวนะที่เคยแบบรักลุงตู่ลุงป้อมเนี่ยจะมีคนแปรแปรใจแปรพักไปหลายคนเหมือนกันนะเท่าที่อย่างเชิงดูนะเออ
อ่ารักลุงตู่ก็เลือกลุงป้อม
เอ
เอ้ย
อรักหรือว่ารักลุงป้อมเลือกลุงตู่หรือรักลุงตู่เลือกอนุทิน
เออ รักลุงตู่รักลุงป้อมเลือกอนุทิน
เลือกลุงหนู หรือ หรือรักอนุทินเลือกลุงป้อมอ่าเขาจะจับมือกันหรือ
เออ หรือรักรักรัฐบาลนี้ก็เลือก
รักรัฐ
เพื่อไทย
ใช่หรือรักรัฐบาลนี้เลือกก้าวไกล
เออ แล้วแต่ว่าใครจะเลือกพรรคไหนตอนนี้มันเป็นประชาธิปไตย
ใช่นะเพราะฉะนั้นนะเอาจากความทรงจำเราจำได้ทุกพรรคที่เป็นพรรคใหญ่ๆพรรคสำคัญแล้วเพราะฉะนั้นอ่ะก็ไปตัดสินใจกันได้ยังมีเวลาอีกต้องเดือนกว่า
เออ อืม